ก็เรียกว่าศึกษาเรื่องโลก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เล็กจะมาต่อท่อน้ำเองนะคะ
โลกที่เราเกิดขึ้นมา
เนื่องจากว่าเลื่อยออก
เราพบนี่เอง
เพราะว่าเอาดินเข้าไปนะคะ
เราต้องศึกษา
ด้านในทีนี้
ว่าโลกเขาอยู่กันอย่างไร
ก็ กลัวว่าท่อจะเสียหายก็เลยมาตัดออกและวันนี้จะมาต่อนะคะ
เขาเป็นมาอย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงพวกเรา
เป็นผู้หญิงก็ต่อเองได้นี่
และต่อไปในอนาคตข้างหน้าเขาจะเป็นอย่างไร
นี่ค่ะ อุปกรณ์ก็คือหนึ่งมีข้อต่อ ข้อที่สองมีเลื่อยสำหรับ
ในปัจจุบันนี้เขาจะเป็นอย่างไรอยู่
เลื่อยท่อ พี วี ซี นะคะแล้วก็สามนี่ค่ะ
ตรงนี้แหละ เราอยู่กับโลก
กาวติด
แต่เราก็คิดกับโลกเพราะเราเรียนโลกไม่รู้
พีวีซีนี้ข้อต่อนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลย
เราก็หลงโลกเพราะเราไม่รู้
นี่นะคะ มันก็จะมีการตัดไว้ใช่ไหมแล้วเราก็มาวัดดูก่อน
ว่าโลกมันอยู่อย่างไร ตรงนี้แหละคนเกิดขึ้นมาทุกคนนี้มีความปรารถนา
ว่า มันเป็นยังไงนะคะ โอเคได้แล้ว
ปรารถนาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทีนี้เราก็ดึงออกนะคะ
ให้มันสมใจหวังของพวกเรานั่นเองได้
เพื่อที่ว่า ติดกาวทากาวลงไปตรงนี้นะคะ
พวกเราต้องศึกษาเรื่องอย่างนี้ทำจิตใจให้สงบ
เมื่อกี้จะเห็นว่ามันแน่นแล้วเนาะ
ฟัง
อันนี้เล็กสังเกตดูช่างทำนะคะ
ว่าทำไม เป็นอย่างไร เพื่อจะให้ใจของเราสงบอยู่ในกลางใจ
ช่างมาต่อน้ำให้ที่สวนนา ก็เลยด
ใสู่
จริงๆก็ใส่ถุงมือก็ดีนะคะ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เราก็ทากาวให้ทั่วด้านใน
ที่เป็นสิ่งเป็นสร้างขึ้นมาในโลกนี้
เสร็จแล้วเราก็
ก็ดีบ้านวัตถุทั้งหลาย
ใส่ไปเหมือนเมื่อกี้เลย
มีอะไรบ้างที่เรามีกันอยู่เราหามาด้วยกิเลสตัณหา
นี่ค่ะ นี่ แล้วก็
เราหามาแล้วมีสิ่งใดบ้างที่สมปรารถนา
ดันเข้าไปให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็รอค่ะ รอให้กาวแห้งสักหน่อยนะคะ
ให้พวกเราพากันคิดดูให้ดีๆ
แล้วก็กระป๋องกาว
สิ่งที่เป็นวัตถุทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ปิดไว้นะคะ ใช้ได้อีก
เรามีในวัตถุ
ปิดให้สนิทนะคะ
ของของต่างๆแก้วแหวนเพชรนิลจินดาอะไรแก้วหมากโตก็ดีอะไร
กดให้สนิท เวลาที่เราจะงัดออกเราก็ใช้กรรไกร ในการ
ตึกรามบ้านช่องที่อยู่อาศัยรถเรือก็ดีของใช้ภายในบ้านทุกชิ้นส่วนทุกอย่าง
งัดออกก็ได้ แค่นี้ค่ะ ง่ายไหม ทำได้แล้วผู้หญิงก็ทำได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากต่อแบบว่าหักมุมไปอย่างนี้ใช่ไหม
มีอะไรที่เราได้สมปรารถนาบ้างไหม
เขาก็มีแบบว่า เอ่อ ข้อต่อแบบ
มีไหมที่มันมีสมปรารถนาว่านี้แหละพอใจ
หักมุมนะคะ เวลาที่เราจะต่อน้ำไปเนี่ย ไม่ได้ยากเลย <laughs> ลองทำดูนะคะ
เต็มใจในสิ่งนี้แล้วมันก็อยากได้สิ่งใหม่อีก
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ได้สิ่งใหม่มามันปรารถนาบ้างไหม นี่แหละ